งไลฟ์สดริมทะเลนะฮะบรรยากาศจริงๆนะฮะ ลมก็สด แดดก็สดนะฮะด้านหลังผมตอนนี้ใกล้จะ8 นาฬิกาแล้วนะครับ ลมเย็นสบายบรรยากาศนะคลื่นทะเลนะฮะ เดี๋ยวผมนั่ง <coughs> นะฮะ ดื่ม กาแฟเย็นๆนะฮะริมทะเล กาแฟร้อนดิลมเย็นริมทะเลนะครับแล้วก็ หมูปิ้งไปด้วยเนาะนะครับเพื่อพาสมาชิกทุกคนนะครับกับเช้าวันเสาร์ที่ เท่าไหร่วันนี้วันที่16ใช่ไหมไอ้15เนี่ย15นะฮะลืมวันลืมเวลาแล้วนะฮะ เสาร์15มิถุนายนครับ โอเคนะฮะ หมูปิ้ง ซื้อมาไม้ละ5 บาท อาจารย์พิมพ์กินง่ายอยู่ง่ายครับ อาจารย์เคยสอนว่ากินง่ายอยู่ง่ายตายยาก ทำตัวจนไม่จน ทำตัวรวยไม่รวย คนจะรวยจะจนทำตัวยังไงมันก็เหมือนเดิมนะ คนโง่ แกล้งฉลาดไม่ได้ แต่คนฉลาดแกล้งโง่ได้ แต่ความอิ่มเนี่ยมันแกล้งอิ่มไม่ได้นะ มันต้องกินจริงๆอิ่มจริงๆนะครับ เสียงได้ยินนี่เป็นเสียง ชัดสาดจริงๆนะผมให้ดูบรรยากาศสดๆนะ เนี่ย จะเห็นเงาผมนั่ง แล้วก็ด้านหน้าผม เป็นชายทะเล เราหาเวลาสักวันหนึ่งสิครับ มานั่ง ฉลาดริมทะเลอย่างผม นะว่า ปล่อยใจตามคลื่น ทะเลแบบนี้ ทำให้เรา ปลอดโปร่งโล่งสบายอย่างไรกับกายภาพ หรือธรรมชาติบำบัด ขาตั้งกล้องนี่ไม่แน่นจริงๆเพราะว่าลมทะเล มันพัดมาก็ คลอนแคลงอยู่บ้างนะ สมาชิกท่านใด อยากได้พิกัดแบบนี้ฮะ นี่ หลังโรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนพัทยา โซนนู้นสัตหีบ ผมแพนกล้องมาทางด้านขวามือผม ตรงนู้นวิวเกาะล้าน เมืองพัทยา หาดที่ผมนั่งอยู่แถวนี้ก็คือหาด บ้านน้ำเมาเนาะพูดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าอยู่โซนบ้านน้ำเมานะครับ แถวนี้บริเวณกลางคืนก็จะมีหมูกระทะ นะฮะ ตรงนี้เขต ไม่วุ่นวายนะฮะ ผมชอบบรรยากาศทะเลสงบๆแบบนี้ ก็เลยหามุมสงบจริงๆนะฮะ แต่ถ้าอยากไปเล่นน้ำก็เล่นได้ครับ ไม่มีใครว่านะเล่นน้ำได้ครับ นะฮะ ผมอยากให้ ท่านที่วุ่นวายกับ บรรยากาศเมืองหลวงหรืออยู่ต่างจังหวัดมาเที่ยวริมทะเล นะครับลูกๆก็เล่นน้ำทะเลไปคุณพ่อคุณแม่ก็ปิกนิกกัน นะฮะ ริมทะเลเบาๆ จะผูกเปลเนาะจะผูกเปลก็นะ มุมนี้ผูกได้นะ ผูกเปล ต้นสนนะฮะ ปิกนิกย่างยังได้เลยไม่มีใครห้ามไม่มีใครว่าครับทำความสะอาดกันนิดหน่อย จอดรถจะอยู่มุมด้านบน เข้ามาซอย 28 นะฮะสังเกต นะฮะ <coughs> โรงแรมแอมบาสเดอร์นะตัดซอยมา ถึง ทะเลทุกซอยอะฮะ นะ หรือจะไปเที่ยวบรรยากาศ นะฮะดูฝรั่งอาบแดดมุมนู้นนะมุมนู้นก็ได้นะ พัทยาเอ็มพัทยาเนี่ยพัทยา ผมไม่ได้ซูมนะอันนี้เกาะล้าน เกาะล้านฮะ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆนะ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ สวัสดีครับทักทายสมาชิกทุกคนนะฮะผมกำลังให้ดูบรรยากาศ สดๆริมทะเล เนี่ยฮะ นี่เห็นนี่เป็น ไม่ใช่ขยะนะฮะแต่พูดถึงขยะก็ได้ครับแต่มันเป็นหอยเป็นซากหอยนะครับเป็นซากหอย เป็นซากหอยนะครับ เป็นซากหอยที่มัน คลื่นซัดขึ้นมานะฮะ เดินอาจจะเหยียบเจ็บเท้านะฮะ นี่คือ ริมทะเลจริงๆตอนเช้า มานวดเท้าหน่อยเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย นวดเท้าหน่อย ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย บรรยากาศริมทะเลสดๆนะฮะ โต๊ะทำงานส่วนตัววันนี้นะครับ outdoor พับได้ครับ เนี่ยผมนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ครับ บอกเล่าเข้ามาดูฮะ ว่า วิตามินแดดตอนเช้าๆเนี่ยมันมีคุณประโยชน์อย่างเยี่ยม ต่อร่างกายจริงๆวิตามินเนี่ยดี ก็ ทำให้เรารู้สึกว่าการอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะ แล้วก็มี ความปลอดโปร่งโล่งสบายนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้อัดคลิป เชิงวิชาการเท่าไหร่นะครับ งานก็ยุ่งๆอยู่ ก็เลยมาไลฟ์สด สบายๆนะฮะ หลากหลายช่องทางที่ท่านสามารถ พูดคุยติดต่อกันได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศสดๆหน่อย นะผมขอนั่งอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะพูดคุยกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะฮะ โอเค นี่คือบรรยากาศวิวที่อยู่ข้างหน้าผม นี่คือบรรยากาศวิวอยู่ข้างหน้าจริงๆนะ ให้ท่านได้ดูธรรมชาติ จะได้ผ่อนคลาย ใครนอนอยู่บนเตียง นะฮะฟังเสียงคลื่นนะฮะ อ๋อมีนักท่องเที่ยวมาแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวนี่ผมไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะครับก็เดินผ่านกล้องผมเองนะ เป็นชาวจีนเนี่ยได้ยินเสียงคุยกันอยู่ นะฮะ คนจีนจริงด้วย นะ สาวไทยตอนนี้ยังไม่ตื่นนะฮะ หรือจะตื่นแล้วก็ไม่รู้ นี่คือมุมกล้องที่ผม นั่งทานกาแฟ วันนี้เตรียมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวบางวันจะมาทำ <coughs> กิจกรรมชงกาแฟสดๆริมทะเล แบบปิกนิกเนาะ บรรยากาศก็ให้นะฮะ ผมเคยได้ยินจากคลิปของผู้รู้ด้านสุขภาพนะฮะ หมออะไรจำไม่ได้แล้ว ท่านบอกว่าการมานั่งริมทะเลนี่ ทำให้เราได้สัมผัสทางตามองเห็น คลื่นมองเห็น นะฮะวิวทิวทัศน์ที่โล่งหูโล่งตา ทำให้เราคลายเครียด แล้วก็หูได้ยิน เสียงคลื่นซัดสาดก็เป็นธรรมชาติ ที่บำบัดผ่อนคลาย สูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็สร้างจินตนาการเป็นจริงว่าเรานั่งอยู่ริมทะเลคนเดียวจริงๆแบบนี้ ผมว่ามันเป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งจริงๆนะฮะ เนี่ย นั่งหลับตา ฟังเสียงคลื่นสดเบาๆลืมตาขึ้นก็มองเห็น ทะเลแบบนี้ มันเป็นความสุขแท้ สุขกับธรรมชาติจริงๆนะฮะ สุขกับการมีทรัพย์ สุขกับการใช้จ่ายทรัพย์ สุขกับการไม่เป็นหนี้ สุขกับการทำงานไม่มีโทษ สี่อย่างนี้พุทธองค์แสดงไว้ชัดเจน ความสุขที่เราควรจะได้คือการกินนะ การนอน การดื่มนะ วันนี้ผมไม่ได้มานานแล้วนะ อยากจะฝากสมาชิกทุกคนนะครับ ผมนั่งแพนกล้องอยู่ริมเล ให้ท่านได้ชมบรรยากาศสดๆของท่าน ให้ท่านมาเที่ยวนะ ตามภาพที่เห็นนะ น้ำใสก็อยากอาบอยู่นะแต่เห็นนี่มันเค็มนะ เดี๋ยวถ้าน้ำลงนี่โหจะมีปู มีหอยนะชาวบ้านมาเก็บกันตอนนี้มันก็เก็บได้นะ นี่มาเดินริมเล ใส่รองเท้าทำงาน มา 4-5 วันให้มันผ่อนคลายมั้ง วิธีขัดเล็บ แบบธรรมชาตินะ เท้าจิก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  จิกจิกไปที่ชายทะเลแล้วก็ ขาวสะอาดนะไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็น น้ำก็เค็มด้วยเนี่ยผมว่าครบสูตรเลยนะ กลางวันไม่มีใครเลย ไปที่โต๊ะทำงานผมนะ โต๊ะทำงานผม ที่เราเดินผ่านมา ร่องรอยเท้าหายเกลี้ยงหมดเลย เพราะคลื่นทะเลลบภาพรอยเท้าเราไปแล้ว ก็มาทักทายสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ กับช่องอาจารย์พิมนะฮะตอนนี้ก็เลยมา ออกกำลังกายกันหน่อยนะครับเกี่ยวบรรยากาศสด ได้เวลาที่จะกลับไปทำภารกิจกันต่อแล้วนะครับ ทักทายสวัสดีสมาชิกทุกคนแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เห็นฝรั่งนั่งกิน กาแฟเห็นไหม เนี่ย ข้ามน้ำข้ามทะเลมา นั่งกินกาแฟกับหมาตัวหนึ่งก็มีความสุข ใส่แว่นดำด้วยนะฮะ โอเคครับ ผมขออนุญาต เก็บภาพไปเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ